สวัสดีครับเพื่อนๆที่คอยติดตามผลงานของ SKYline Studio มาอยู่ตลอดนะครับ ผมปอนครับเป็น Public Relation หรือ PR ของ SKYline Studio นะครับ Skyline ของเรานะครับ เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ 1 ธันวาปี 2010 นู่นนะครับ ถ้ารวมตอนนี้ก็ 1 ขวบเต็มแล้วครับ โดยเป้าหมายหลักของเราก็คือการรีวิวภาพยนตร์ที่น่าสนใจครับ และอนาคตก็คือคลังความรู้ความบันเทิงในแวดวงภาพยนตร์ครับ โดยช่องทางการติดต่อของเรามีอยู่ 3 ช่องทางนะครับ โดยทาง Twitter Skyline Channel YouTube SkyLine Studio 01 และ Facebook SkyLine Studio Thailand ครับ ซึ่งหลักๆ แล้วเรายังไม่มีเว็บอย่างเป็นทางการนะครับ แต่สัญญาว่าในอนาคตอันใกล้เราจะมีแน่นอนครับ ส่วน Facebook ของเรามีระบบวิทยุออนไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาฟังเพลงเพราะๆได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆที่เข้ามาดู Skyline ทุกคนนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเป็น partner หรืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ก็ติดต่อได้ที่ทาง Facebook ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่า Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ อากาศหนาวแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบผลงานของ SKYline Studio ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ